สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาคุยกันว่าเราจะหลุดจากดอยได้อย่างไรในตอนที่ 3 นะครับ ตอนที่แล้วเราพูดถึงวิธีการ สาม อย่างที่เราจะหลุดจากดอย แต่เราบอกว่ามันไม่มีอะไรที่ดี เราก็เลยเสนอ option ผมก็เลยเสนอ option ว่าเป็น option ที่ 3 คือขายแล้วไปซื้อ แต่ใช้ จี เอฟ มาเป็นส่วนร่วม หรือ Gold Future ทีนี้ก่อนจะเราไปถึงว่าจะทำยังไง เรามาดูกันว่า เอ่อ Gold Future เนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ย มันแตกต่างกับธรรมดายังไง โอเค ส่วนตัวไม่ได้มีความรู้เรื่อง Gold Future เยอะมากขนาดจะอธิบายรายละเอียดได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะอธิบายส่วนสำคัญกันแล้วกัน ส่วนเรื่องของ detail เนี่ย หลังจากทุกคนเข้ามาเล่น Gold Future แล้วเนี่ยอยากให้ไปไปสัมมนากับเขา เพราะว่าในบริษัทเทรดหลายๆแห่งเขาก็จะมีสัมมนาทุกๆ สองถึงสาม อาทิตย์ เพื่อให้เราไปสัมมนาเรื่อง Gold Future นะครับ ก็จะได้เข้าใจรายละเอียดลึกลึกๆได้อีก แต่ว่าณตอนนี้ผมก็เอาดูเฉพาะกรอบก่อนเฉยๆ เพราะเรากำลังพูดถึงว่าติดดอยจะทำยังไง ไม่ได้พูดถึงว่าอาจจะเล่น Gold Future ในลักษณะไหนนะครับ โอเค Gold Future คืออะไร Gold Future เนี่ยก็คืออนุพันธ์ตัวหนึ่งที่เซ็ตหรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยตั้งขึ้นมา อนุพันธ์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีโบรกเกอร์ก็คือโบรกเกอร์ก็จะมีโบรกเกอร์ที่ที่เป็นโบรกเกอร์อนุพันธ์ แล้วก็อันตัวนี้ก็คือลูกค้าก็คือพวกเรา customer ทั้งหลายแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปเล่นโบรกเกอร์ไหนเนี่ยไม่มีความสำคัญ เพราะในที่สุดเนี่ยทุกอย่างก็ต้องลงเข้าไปที่ตลาดอนุพันธ์นะครับที่เซ็ตเพราะฉะนั้นการจะเลือกโบรกเกอร์ไม่ต้องถามว่าใครใครเลือกอะไร เพราะว่าในที่สุด ทุกอย่างอยู่ที่ตลาดอนุพันธ์ลงไปที่เดียวกันหมด เพราะฉะนั้นเลือกโบรกเกอร์ไหนก็ได้นะครับ ก็ง่ายๆก็คือเราส่งการซื้อการขายไปให้โบรกเกอร์โบรกเกอร์ก็จะส่งการซื้อการขายไปให้เซ็ตหรือเราอาจจะซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตเอง โดยผ่านโบรกเกอร์โบรกเกอร์ system นะครับโบรกเกอร์ก็จะมีลิงก์ที่กับเซ็ตอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำเองได้ ส่วนสำคัญที่โบรกเกอร์ทำงานก็คือในด้านของเงินก็คือว่าเวลาเราจะฝากเงินเข้าไปใน system เนี่ยโบรกเกอร์เนี่ยจะเป็นคนที่รับเงินแล้วไปคีย์เงินใส่ให้ เวลาที่เราจะถอนโบรกเกอร์ก็จะดึงถอนเงินออกมา อันนั้นเป็นหน้าที่สำคัญหน้าที่หลักที่โบรกเกอร์ทำก็คือว่าง่ายๆว่าเหมือนแบงก์ก็รับเงิน cash เงินออกมา ตรงนั้น ส่วนอื่นโบรกเกอร์อาจจะมี service เรื่อง ของข่าวสารมาให้เรา เรื่องของ การทำนายว่าทองจะเป็นยังไง อันนี้ก็ก็ ก็แล้วแต่แต่ละโบรกเกอร์ก็มีความสามารถแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการเลือกโบรกเกอร์เนี่ย ผมว่าไม่จำเป็นเอาความสะดวกนะครับในในการเลือกโบรกเกอร์ ทีนี้เรามาดูว่าความแตกต่าง ของ Gold ธรรมดา Gold Future แล้วก็ Gold Spot หรือทองออนไลน์ มันแตกต่างกันยังไง อันนี้หัวข้อใหญ่ๆ ก่อนอื่นเราพูดถึงเรื่องเวลาก่อน ทองแท่งธรรมดาเนี่ยเราจะเทรดประมาณเราจะซื้อขายได้ประมาณตั้งแต่ ประมาณสักเก้าโมงเช้า ปิดประมาณสักห้าโมงเย็นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็อยู่ประมาณนั้นโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่แปดชั่วโมง Gold Spot หรือเราเรียกว่าทองออนไลน์เนี่ยนะครับก็คือจะซื้อขายได้แต่ตั้งแต่ประมาณเก้าโมงครึ่งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ จะ ปิดประมาณเที่ยงคืน เพราะฉะนั้น Gold ออนไลน์เนี่ยจะนานหน่อยก็ จะโดยรวมแล้วเฉลี่ยประมาณสักสิบห้าชั่วโมง นะครับก็คือซื้อขายได้ประมาณสิบห้าชั่วโมง ก็จะซื้อขายไม่ได้ก็คือหลังเที่ยงคืนถึงเก้าโมงเช้าของอีกวันนึงเก้าโมงครึ่งประมาณนั้น สำหรับ Gold Future เนี่ยก็จะแบ่งเป็นเวลา ก็คือว่า ในช่วงเช้าเนี่ยก็จะเริ่มประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า แล้วก็ปิดประมาณ เที่ยงครึ่ง อีกครั้งหนึ่งก็จะเปิดประมาณบ่ายสองครึ่ง ถึงห้าโมงเย็นประมาณสี่โมงห้าสิบห้าประมาณนั้น แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็จะเปิดทุ่มครึ่งถึงประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง โดยรวมแล้วเนี่ยการซื้อขายจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสิบชั่วโมง เราจะเห็นว่า ทองแท่งเนี่ยโอกาสกำไรยากมากเพราะว่าทองแท่งเนี่ย จะ cover แค่ตลาดเอเชียซึ่งตลาดเอเชียเนี่ยไม่ใช่ปูดปา เร็วมากเหมือนตลาดตลาด อเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดเอเชียเนี่ย จะวิ่งขึ้นลงไม่ค่อยแรงเพราะฉะนั้นทองแท่งเนี่ยเสียเปรียบเพราะว่าในเรื่องระยะเวลาแล้วก็ไม่ได้ cover ตลาด ทองออนไลน์เนี่ยก็ได้เปรียบกว่าทุกอย่างในเรื่องของเรื่องเวลาเพราะว่า cover ตลาดเอเชีย cover ตลาดยุโรปแล้วก็ cover ครึ่งวันของตลาดตลาดอเมริกาเพราะฉะนั้นทองออนไลน์นี่ได้เปรียบสุดในเรื่องของเวลา Gold Future ก็อยู่ในช่วงระดับปานกลางเพราะว่าตลาดเอเชียก็เปิด ก็ครึ่งวัน ตลาดเอเชียปิดก็มาอยู่ในช่วงปิดแล้วก็มาอยู่ในช่วงเปิดของตลาดยุโรป ในจำนองเดียวกันก็อยู่ในช่วงเปิดช่วงเช้าของตลาดอเมริกาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงซึ่งก็ ก็ ก็ถือว่าใช้ได้ พอสมควรเพราะว่าส่วนมากตัวเลขเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นผลกับเงินเนี่ยหรือผลกับทองเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม ซึ่งตรงนั้นก็ Gold Future ก็ cover ไปประมาณถึงสี่ทุ่มครึ่ง ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ ถ้าเปรียบเทียบกับทองออนไลน์นะครับ แต่ว่า ทองแท่งธรรมดานี้คือ คือโอกาสทำกำไรยากว่าง่ายๆ อีกส่วนหนึ่งซึ่งความแตกต่างก็คือ การกำหนดราคา การกำหนดราคาเนี่ยทองแท่งเนี่ยกำหนดราคาโดยสมาคม ก็คือปรับทุกครั้งที่ มีการขึ้นอยู่ใน ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย ทองขึ้นไปประมาณสัก สามสิบ บาท พวกนี้ก็ก็ประมาณ สามสิบ บาท บางทีก็ปรับเป็นบวก ห้าสิบ บาท อันนี้บางทีเราก็เราก็ได้กำไร นะครับในในส่วนต่างตรงนี้ เพราะว่าบางทีสมาคมประมาณสัก สี่สิบ บาท สมาคมก็ปรับ ห้าสิบ บาท แต่ว่าในในส่วนนั้นนะมันก็จะมีปัญหานิดนึงก็คือว่าสมาคมเนี่ย สามารถปรับบวกหรือลบ ได้ ประมาณ สองร้อย บาท คือบวกกับความเป็นจริง หรือลบกับความเป็นจริงได้ สองร้อย บาท อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ กับการการซื้อทอง Import ก็คืออันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่สมาคมทำได้ สำหรับเทรดทองทั่วไปก็คือ Gold Spot เนี่ยก็จะเทรดทองก็จะเอาราคา Live ก็จะมีเศษเป็นเป็นบาทเลยก็คือ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบสอง บาทอะไรพวกนี้ก็จะมีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะจะจะใช้ราคาที่ real time หน่อย แต่ว่ามันก็มีปัญหาว่า บางครั้งเนี่ยเทรดทองเอาเอาตัวเลขบาทอะไรมาคิด นะครับ หรือบางคนก็เอาตัวเลข spot ที่ไม่เหมือนกันมาคิด เพราะฉะนั้นแต่ละเทรดทองก็มีสไตล์การคิดของแต่ละ แต่ละคน ซึ่งซึ่งอันนี้บางอันก็แฟร์บางอันก็ไม่แฟร์ บางอันก็วันบางวันก็ปรับน้อยไปบางวันก็ปรับมากไป อันนี้อันนี้เราเราไม่สามารถ control ได้ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ที่ ที่ระเบียบของเขานะครับว่าเขาจะปรับยังไง ส่วนในตลาดอนุพันธ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอนุพันธ์เนี่ยไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ในเรื่องของการปรับราคา เพราะว่าตลาดอนุพันธ์เนี่ย เขามีกำไรอยู่แล้วในส่วนของส่วนต่าง เพราะฉะนั้นจะวิ่งตาม spot แล้วก็จะวิ่งตามค่าเงิน นะครับ เพราะฉะนั้นจะถามว่าตรงไหม มีกั๊กไหมก็ผมก็ว่ามันก็คงจะมีแหละ แต่ว่า มันก็มันก็ไม่ไม่เยอะจนเรามองเห็น นะครับ ทีนี้ อีกส่วนหนึ่งซึ่ง แตกต่าง ก็คือต้นทุน อันนี้เราพูดถึง fixed cost นะต้นทุน ต้นทุนจริงๆเนี่ยถ้าเราซื้อทองแท่งธรรมดาเนี่ยก็คือส่วนต่างร้อยบาท สมมุติวันนี้ขาย สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ราคาซื้อคืน สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ก็คือต่างกัน หนึ่งร้อย บาท นั่นก็คือผลต่างที่เราต้องจ่าย นะครับ สำหรับ Gold Spot หรือทองออนไลน์เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง สามสิบถึงห้าสิบ บาท แล้วแต่วันนี้ผู้ซื้อเยอะหรือวันนี้ผู้ซื้อน้อย ราคาก็จะปรับเปลี่ยนไป นะครับ สำหรับ อ่า Gold Future ก็จะต้นทุน ยี่สิบ บาท อันนี้เป็น Fixed Cost คือต้นทุน ยี่สิบ บาท ต้นทุน ยี่สิบ บาทเนี่ยมองดูมันจะดี แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาว่าอย่างทองแท่งเนี่ยซื้อแล้วร้อยหนึ่งเนี่ยก็ตลอดไปเลย เมื่อไหร่ที่ขาย ทองออนไลน์ก็เหมือนกันก็ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทนี่ก็ตลอดไป แต่ว่า Gold Future เนี่ย ยี่สิบ บาทเนี่ยได้ประมาณ หก เดือน หมายถึงว่าถ้าเราซื้อสัญญาที่ไกลๆนะ สัญญาก็จะมีทุกๆ สอง เดือน ถ้าเราซื้อ สอง เดือนก็อยู่ได้แค่ สอง เดือน ถ้าเราซื้อ สี่ เดือนก็อยู่ได้แค่ สี่ เดือน หรือซื้อ หก เดือนก็อยู่ได้แค่ หก เดือนนะครับ แต่การซื้อครั้งหนึ่งเนี่ย ซื้อแล้วเอาไปขายเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นถ้า Gold Future เนี่ยตีไปว่า หก เดือน ยี่สิบ บาทนะครับต่ำสุด ทีนี้ที่แตกต่างอีกอันหนึ่งก็คือการลงทุน ในทองแท่งเนี่ยถ้าเราจะซื้อทอง สิบ บาทเนี่ยสมมุติว่าราคา สองหมื่นสี่พัน เราต้องลงทุน สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับในทำนองเดียวกันทองออนไลน์เราจะซื้อ สิบ บาทเราก็ลงทุน สองแสนสี่หมื่น บาทเหมือนกันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาทองแต่สำหรับ จี อี เอฟ เนี่ยถ้าเราจะเล่น สิบ บาทเนี่ยเราลงทุนวางเงินค้ำประกันที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำแต่ว่าเวลาเราพูดใน paper เราจะบอกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แค่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือความแตกต่างของของราคา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการลงทุนการลงทุนของ Gold Future น้อยมากในการวางเงินค้ำประกันนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีหลักที่ที่เราต้องมานั่งคิดอีกคราวนี้อันต่อไปเรามาพูดถึงว่า cost ที่เราพูดถึงว่า Gold Future เนี่ยวางแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อวางแค่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท เทรดได้ สิบ บาท แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยสัญญาเนี่ยประมาณ ยี่สิบ บาทเนี่ยมีใครอะไรเป็น fixed cost อะไรเป็น variable cost ที่เราพูดถึงกันโอเคเรามีคนที่ที่รับ cost ตรงนั้นก็คือเรามีตลาดอนุพันธ์หรือเซ็ตเนี่ยก็จะมีกำไรส่วนหนึ่งโบรกเกอร์ก็จะมีกำไรส่วนหนึ่งตลาดอนุพันธ์มีกำไรตรงไหนโอเคเรามาดูเวลาที่เราเข้าไปใน system ของเซ็ตเนี่ยนะฮะที่ตลาดอนุพันธ์เนี่ยเวลาเราจะซื้อจะขายเนี่ยเขาจะมีช่องอยู่ว่าค่า average เนี่ยสมมติว่าค่า average ทองตอนนี้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับเขาจะมีราคา bid กับราคา offer ราคา bid ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ราคาขายเหมือนทองแท่งก็คือราคาขาย กับราคาซื้อส่วนใหญ่แล้วจะต่างกัน สิบ บาท เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราเปิด L ก็คือบอกว่าทองจะขึ้น เราก็ต้องซื้อราคาที่ สองหมื่นสี่พัน กับ สิบ บาท แต่ในทำนองเดียวกันถ้าเราเปิด S เราบอกว่าเราจะซื้อราคาที่ลง ก็คือราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถึงค่า average จะอยู่ สองหมื่นสี่พัน บาท เพราะว่าค่า average เนี้ยบางทีเนี่ยมันจะสวิงแค่เพียงว่าสมมุติว่าถ้าคูณออกมาได้ สองหมื่นสี่พันหก บาท เขาก็จะเปลี่ยนค่า average เป็น สองหมื่นสี่พัน กับ สิบ บาทนะครับ ก็จะเหวี่ยงอยู่ในนี้ ในทำนองเดียวกันบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่า bid เนี่ยประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ offer ประมาณ สองหมื่นสี่พันสิบ บาท แล้วก็ average อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ตรงนี้ต่างกัน ยี่สิบ ตรงนี้อยู่ค่าตรงกลางพอดี คือถ้าเราซื้อทั้ง S ทั้ง L เราก็จะได้ สองหมื่นสี่พัน ในบางครั้งหลายๆคนบอกว่าอันเนี้ยเป็น cost สิบ บาทนะครับ เพราะส่วนต่างตรงนี้ แต่ในบางครั้งเนี่ยเราจะไม่เห็น cost ตรงนั้น อันนี้คือคือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอนุพันธ์เนี่ยจริงๆแล้วได้ สิบ บาทจริง แต่ผมเรียกมันว่า variable cost ซึ่งเป็น cost ที่เรามองไม่เห็นในกระดาษ หมายถึงไม่ได้บิลกลับมาที่เรา หรือให้เราจ่ายตังค์ cost อันเนี้ยเกิดอยู่ในการ process ที่เราจะซื้อหรือจะขายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในสถานะนี้ เราบอกว่าเราซื้อ สองหมื่นสี่พัน กับ สิบ บาท แต่เราขายที่ สองหมื่นสี่พัน กับ สิบ บาทได้ไหม ขายไม่ได้ เพราะว่าต้องขายที่ สองหมื่นสี่พัน บาท ตกลงเราลบ สิบ บาท อันนั้นเห็น แต่ถ้าในอยู่ในสถานีนะนะนี้เนี่ย เราซื้อ สองหมื่นสี่พัน บาท เราขาย สองหมื่นสี่พัน บาท cost นี้ก็จะไม่เกิดขึ้น อย่าลืมว่าตรงเนี้ยมันเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาแค่ ห้า บาท เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ ห้า บาท ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น สองหมื่นสี่พันยี่สิบ ตรงนี้ขึ้นเป็น สองหมื่นสี่พันสิบ คือจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็น variable cost ที่ที่เราไม่สมควรเอามาคิดว่ามันเป็น cost ของเรา ในบางครั้งเวลาฟังหลายๆคนพูดว่า cost สามสิบ บาท จริงๆแล้ว fixed cost จริงๆแล้วมันมีแค่ ยี่สิบ บาท แต่ในเซตที่เซตได้ไปเนี่ยก็คือค่าส่วนต่างในระหว่าง process นะครับ ตัวเนี้ยเราจะไม่ค่อยเห็น เพราะเวลากราฟวิ่งเร็วๆเนี่ย เราจะไม่เห็นเลยว่าว่าว่ามันว่ามันแตกต่าง พอพอเราตั้งราคาแล้วก็ match พอขายราคามันก็จะ match นะครับ อีก cost หนึ่งที่เราพูดถึงก็คือ cost fixed cost เราพูด fixed cost fixed cost เนี่ยโบรกเกอร์จะได้ไป เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์จะได้ไปคืออะไร คือ คือเขาจะคิด fixed cost ที่ สิบ บาทต่อทอง หนึ่ง บาท หรือว่าง่ายๆ ถ้าสมมุติเราซื้อ จี เอฟ สิบ นะ จี เอฟ สิบ บาท ก็คือต่อครั้งที่เราซื้อเนี่ย เราจะต้องจ่ายให้โบรกเกอร์ หนึ่งร้อย บาท นั่นคือต้นทุน เราขายเราก็ต้องจ่ายให้โบรกเกอร์ หนึ่งร้อย บาทต่อ transaction เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะซื้อไม่ว่าจะขายก็จะต้องเจอ หนึ่งร้อย บาทต่อทอง สิบ บาท อันนี้เป็น fixed cost แน่นอน เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้ว cost ที่เราพูดถึง นี่คือเราคือ customer cost ที่เราพูดถึงก็คือว่า broker เนี่ย service cost เนี่ย สิบ บาทต่อทอง หนึ่ง บาทนะครับต่อ transaction หนึ่ง แต่ว่าถ้าเราซื้อแล้วเราขายก็คือ ยี่สิบ บาทว่าง่ายๆ โดยรวม ยี่สิบ บาท variable cost ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ได้ไปนะครับก็เซ็ตได้ไปก็คือประมาณ สิบ บาท จากค่าผลต่างซื้อและขายในการ process นะครับ เพราะฉะนั้น cost เนี่ย fix อยู่ที่ว่าง่ายๆ cost fix cost อยู่ที่ ยี่สิบ บาท ไม่ว่าจะในการจบกระบวนการซื้อและขายหรือขายก่อนและซื้อเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูว่ามันมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งหลายๆคนมากมีปัญหาคือคือคือมองที่ราคาว่าราคาเนี่ย Gold Future เนี่ยจะมีทุกๆ สอง เดือนนะครับ ก็คือซีรีส์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทุกๆ สอง เดือน อย่างปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ซีรีส์ Q เนี่ยสองเดือนก็จะเป็นซีรีส์ V ซีรีส์ Z แล้วก็ชื่อต่อไปที่เขาตั้งมานะครับ เพื่อให้เราเข้าใจว่าเราเทรดเนี่ยจะหมดอายุที่ตรงไหน ก็คือทุกๆ สอง เดือนจะหมดอายุ เราจะเห็นว่าเวลาเราเข้าไปดูราคาเนี่ยแต่ละราคาเนี่ยแต่ละช่วงเนี่ยจะมีราคาที่แตกต่างกัน ซีรีส์ที่ไกลก็จะมีราคาสูงขึ้น ต่ำก็จะมีราคาต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนกังวลว่าอันเนี้ยมันคือ cost ถ้าเราพูดกันจริงๆแล้วมันก็คือ cost นะครับ สมมุติว่าเราซื้อทองสักปีหนึ่งที่ราคา สองหมื่นสี่พัน เราซื้อล่วงหน้าเลย หก เดือน เราจะเสียเราซื้อเราเสีย สิบ บาทนะครับ เสียตรงนี้ สิบ บาท เวลาเราจะต่อสัญญาเราก็ต้องขายถูกไหมก็เสียอีก สิบ บาท แล้วก็ไปซื้ออีก หก เดือนข้างหน้า ก็จะบวกอีก สิบ บาท ก็เป็น สามสิบ บาท ผมรวมๆกันแล้วกันว่า cost ตรงนี้ สี่สิบ บาท ต่อทอง หนึ่ง บาท ต่อปีนะครับ นี่คือ cost ของการซื้อและต่อสัญญา ก็คือผมให้ไว้ สี่สิบ บาท อีก cost หนึ่งที่เกิดเนี่ย cost ตรงเนี้ยถ้าเราไปดูใน system เนี่ยเราจะเห็นว่า V จะต่างกับ Q ร้อยหนึ่ง Z จะต่างกับ V ร้อยหนึ่ง อันต่อไปก็จะต่างกับ Z ร้อยหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้ว หก เดือนเนี่ย ไอ้ปีหนึ่งเนี่ย ต้นทุนของ cost variation ตรงเนี้ย สมควรจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพัน บาท นะครับ แต่ถ้าเรามาดูกันจริงๆ ถ้ามันต่างกัน หนึ่งพัน จริงๆ ผม เปิด S ตรงนี้เลยดีไหม เพราะว่ายังไงเนี่ยขึ้นต้นผมก็บวกละ สองร้อย บาท ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเงินมันค่อยๆไหลลงมา ผมเปิด S ตรงนี้เลย แล้วถ้าต่อสัญญาผมก็ต่อสัญญา S อีกอันหนึ่งเลย เพราะว่ายังไงมันต้องไหลลงมา ซึ่งเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ในเรื่องของราคาตรงนี้ ราคาตรงนี้เนี่ยเซตเอา ผู้ซื้อกับผู้ขาย มา balance กันชั่งน้ำหนักกัน ว่าราคาเนี่ยสมควรจะปรับยังไง ถ้าเมื่อไหร่มีหนักไปข้างหนึ่ง ราคาก็จะลงน้อย มีผู้ซื้อ อ่ามีผู้ซื้อน้อย เซ็ตก็จะลงให้น้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่มีผู้ซื้อเยอะ เซ็ตก็จะลงเยอะ หรือคนคนเล่น L เยอะ เซ็ตก็จะลงเยอะ ให้ หลายๆคนบอกว่าโอเค ถ้างั้นเอาเวลาเปลี่ยนสัญญาเราไปซื้อตรงนี้ดีกว่า เพราะว่า พอวันที่หมดสัญญาเนี่ยมันจะค่อยๆไหลลงมาประมาณบางทีก็ ห้าสิบ บาท อันนี้ผมว่าเราต้องต้องมานั่งคิดกันจริงๆว่า มันจริงเหรอ นะครับ เพราะว่า ถ้าวันนั้นเนี่ยมันมี ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยเซ็ตก็ไม่ปรับ ราคาไอ้ห้าสิบ บาทความแตกต่าง แค่ปรับว่าราคามัน ขึ้นลงตามกราฟเท่านั้น ตรงเนี้ยเลยเป็น คำถามหลายๆครั้งว่าตกลงมันมันไหลลงจริงหรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวผมไม่คิดว่าไหลลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็ให้ถือว่าเป็นเป็น variable cost อีก cost หนึ่งที่เกิดขึ้น ผมโดยเฉลี่ยแล้วผมมองอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย บาทตลอด หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้น cost ที่จะเพิ่มขึ้นก็คือ สองร้อย บาท เพราะฉะนั้นต้นทุนต่อทอง หนึ่ง บาทเนี่ยผมขึ้นมา สองร้อยสี่สิบ บาท เรากลับไปที่แผ่นเดิม ว่าถ้าเรามีทอง สามสิบ บาทที่ติดดอย เรามาซื้อ อ่า Gold Future เนี่ย เราจะขาดทุนเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดพันสองร้อย บาท นี่คือ cost ที่จะเกิด นะครับ เราตีมันเป็นว่ามันเป็น fixed cost กันละกัน เจ็ดพันสองร้อย บาทคุ้มไหม อืม ก็เยอะอยู่นะ อ่า เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ เพราะว่าเราติด อ่า เราติดดอยอยู่ หมื่นแปดพัน อย่างที่ผมยกตัวอย่าง ตอนนี้กำลังจะมาติดเสียอีก เจ็ดพันสองร้อย บาท แต่ถ้าเรามาคิดกันดีๆนะครับ เรากลับมาที่ภาพนี้ เราบอกว่าเรามีทอง สามสิบ บาทติดดอย ถ้าเราเอาไปใส่พันธบัตร เราจะได้ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท ถ้าเราเอาไปใส่ จี เอฟ เราจะติดลบประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาท นี่คือติดลบนะครับ เพราะฉะนั้น cost ที่มันเกิดขึ้น เจ็ดพันสองร้อย บาท กับกำไรที่เราได้มา สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท กับการเอาเงินไปฝากธนาคาร ก็แปลว่าเราขายดอย แล้วก็มาซื้อ Gold Future เราก็ยังบวก ถูกไหม เพราะฉะนั้นแกปของมันเนี่ย เราหักค่าต่างๆแล้วเนี่ย เรามาซื้อ เอ่อ เรามาซื้อ Gold Future เราจะเสีย เอ่อ เราจะได้กำไรอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท จากหักค่าใช้จ่ายที่เราเล่น Gold Future ไป อันนี้เราก็ต้องมาคิดว่ามันคุ้มไหมนะครับ อันนี้เราพูดถึงการเปลี่ยน ทีนี้ในวิดีโอต่อไปเราจะพูดถึงว่าเราจะเปลี่ยนยังไง แล้วเราจะเริ่มเฉลี่ยดอยยังไง ให้ดอยที่เรามีเนี่ย หนึ่งหลุดออกมาก่อน สอง เราหาสิ่งที่มั่นคงกับเงินของเรา แล้วให้เกิดผลประโยชน์ สาม เรามาดูว่าทำยังไงให้ Gold Future เนี่ยทำให้ดอยเราที่มีอยู่เนี่ยขาดทุนอยู่นะ หมื่นหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยให้เหลือศูนย์นะครับ ก็ติดตามในวิดีโอถัดไป ก็วันนี้ก็เพียงแค่นี้ก็ขอให้มีความสุขในการลงทุน ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ